ฮัลโหลฮัลโหลคิมตรงไหนนะครับ
ข้างหลังสี่แยกอะตรงปั๊มอะหลังสี่แยกตรงปั๊มกลางไป
ฮัลโหลพี่สี่แยกเพื่อนโดนเอาออกนะ
สี่แยก
สี่แยกสี่แยกเยอะสี่แยกเยอะสี่แยกเยอะสี่แยกนะ
ไหวไหวไหวมามา
มาเพื่อนมาเติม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 มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ไอ้สี่แยกตัวหมูเพื่อน
ล่วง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 แม็กล่วงแม็กล่วงมา
สี่แยกผม
ปืนตามมาหน่อยดิตรง
ใครอยู่ในเมืองอะรับเพื่อนที่
เฮ้ยแป๊บเอ้ยมึงมาช่วยไฟก่อน
มาช่วยไฟก่อนได้เปล่ามาช่วย
มาช่วยไฟก่อนมาเคลียร์มึงได้หมดเลยเนี่ย มันชุบเยอะมันชุบเยอะ
เฮ้ยมึงก็เอาศพออกดิไม่ให้มันชุบอ่ะบูทมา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 
ไปพี่มาจากไหนเมือง
มันตกปืนมันตก
สวยสวยบูทบูทบูทตีนบูทมาบูทมา เอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก มานี่อ่ะมานี่มานี่
อยู่ขวามือขวามือขวามือ
ปั๊มมาให้หน้านะครับ
ดันดัน
มาเข้ามาเข้ามา
สี่แยกอะ
ตกตกตกปืนปืนตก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 อีก
ออกกับตำรวจเยอะนะข่าวตะพา
ไหวไหวไหวชิวปืนตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตรงข้างสี่แยกดันมาหน่อยดิไอตรงหลังบ้านอ่ะหลังบ้านมันมีศพเพื่อนมา2-3 ศพอ่ะ
ข่าวดีจีตำรวจเยอะนะ
ปืนหัวแดงนะในไฟยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ล่วงแล้ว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 
สี่แยกหน่อยดิพี่ฮัลโหลกลับมาตรงสี่แยกหน่อย
เดี๋ยวตามให้
ไอ้เพื่อนตาย
เอาศพมาเออ เอาศพทิ้งศพทิ้งมามานี่มานี่มานี่ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
เดี๋ยวรับเลยดิ แคสอยู่นะเปลี่ยนมีด
เก็บมันอุ้มเพื่อนวิ่งหนีนะขวา
โอเค
พี่กลับมาตรงสี่แยกได้ป่ะมีปืนกับไม้ตัวหนึ่งพี่
รอกูอยู่
เออนั่นน่ะเออขวามือเพื่อนมือปืนซ้ายมือไม้
ฮัลโหลไอ้ตรง ฮัลโหลใครมาตรงไอ้นี่ได้ป่ะสามแยกสามแยก airdrop สามแยก airdrop ไอ้ดาวไอ้เหี้ยใครรู้บ้างวะ
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
อันนี้ตัวปืนซีซีใช่ป่ะ
เออ airdrop CC มันซ่อมแล้วมันซ่อมแล้ว
ฮัลโหลพี่เกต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 เห็นไหมพี่ทางไอ้ตรงเนี้ยทางขวาไฟอ่ะเลื่อนมาหน่อย
ไม้มันก็เรียกเพื่อนดิไม้มันอยู่ข้างหลัง
เอาศพมานี่ศพมานี่ศพนี่
กูชุบยูเวสกูชุบยูเพื่อนกดไว้กดไว้กดไว้
อุ้มศพอยู่ผมได้ TikTok นะ TikTok เงียบจัดเลยเงียบแบบเงียบสัตว์อ่ะ
ตลอดเยอะ
มีตำรวจอยู่แถวสนามบินล่างนะพี่เบิร์ดระวังนะเช็คให้ดีนะพี่
เคลียร์ยังเคลียร์ยังเคลียร์มาเอาศพตรงพี่หน่อยมา
ตำรวจตึกลุงเยอะนะตำรวจตึก
มึงเห็นปั๊มป่ะปั๊มน้ำมันอ่ะข้างในนะมาเอาเต็มเลยน่ะมา
เคลียร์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 
โอ้หมดดีเพื่อน
มีใครให้ช่วย
มึงขึ้นมา TikTok กับพี่ป่ะน้อง
เฮ้ยมาเอาศพมาเอาศพตรงปั๊มน้ำมันหน่อยเร็วตรงปั๊มน้ำมันศพเยอะ
ผมเดี๋ยวผมโชว์ไปถ้าไปได้เดี๋ยวผมโชว์ไป
ใครเอาแท็กไปอ่ะ
พี่ใคร
กูเกมนะตรงออฟซิเดียนตรงออฟซิเดียนนะอย่ามานะรอ4-5 คัน
ออฟซิเดียนโพ
ห่อเลยไหมห่อเลย
ได้นะได้นะได้ไอ้เกียร์ยัง
ต้องห่อเลยต้องห่อ
มา
ห่อเลยห่อเลยอย่าหยุดอย่าหยุด
ตำรวจเยอะเขาเวอร์ตำรวจเยอะ
ห่อช่วยล่อช่วยล่อ
ผมได้
อยู่กับผม4 คันนะห่อหนึ่ง
มีมันคันนึงนะคิว
วันนี้
ที่ไหนวะพาพี่พาวหน่อย
เคปั๊มไหมพี่ตรงไหนพี่
พี่ไหนพี่
รถอยู่ใน EMP อ่ะ
รอ
EMP วงนั้นอ่ะ
เจอาออกคุกอย่างน้อย
EMP หานะเอามาซ่อม
โอ้พี่มีใครอยู่แถวสนาม
เยอะนะ
เจอา
เดี๋ยวไปไล่ยี่ห้อนะเดี๋ยวไปไล่ยี่ห้อ
ใครห่อก่อนอ่ะตำรวจมา
เฮ้ยใครห่ออยู่แล้ว
ฮัลโหลไอ้ปืนมันรอดเยอะมากเลยนะเมื่อกี้สามแบบสี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราได้
ห่อเลยห่อเลยใครเพื่อนมันห่อแล้วห่อเลยห่อเลยรีบออกเลย
ตำรวจกำลังไปนะตำรวจไปเยอะมาก
ฟิล์มเดี๋ยวพาพี่พารถหน่อย
ทุกคนฟัง
ห่อเลยฟิล์มห่อเลย
โหพี่แท็กใครอะมาชนหน่อยแท็กใครอะชนหน่อยชนหน่อย ชนโคบดาหน่อยเนี่ย
ฟิล์มไม่มีห่อเหรอ
ฟิล์มใช่ปะซ้ายมือฟิล์ม
พาพี่พารถก่อน
ออกให้ไวนะเว้ยออกห่อแล้วออกให้ไวถ้ามึงห่อแล้วมึงออกไวให้ไวเว้ย
พยายามเล่นบนหลังคงหลังคาหน่อยตำรวจมันจะถมยาก
รถพังอยู่เลยว่ะฟิล์ม
มากรุ๊ป TikTok กับผมนะ
ขับมาชนหน่อยนะพี่ขับมาชนโคบดาหน่อยนะ
ได้
ตำรวจดักทางไปสนาม
ฮัลโหลพี่มีใครอยู่แถวสนามกอล์ฟปะเอ้ทางเข้าอ่ะ
ผมเจอญาติมันปั๊มไม่ให้หน้าเลย
เนี่ยเดินเจอที่ไหน
ไหว
ไม่น่าครับเข้าเมือง
เฮ้ยที่เดิมกูอยู่ที่เดิมเพื่อนโดนเอาเพื่อนไปหน่อยเพื่อนไปหน่อยเพื่อนไปหน่อยเอาเพื่อนไปหน่อย ที่เดิมอ่ะที่เดิมมาตัดให้หน่อยที่เดิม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 
อยู่เนี่ยเคสแรกเพื่อนมาไล่ผม ตามมันมาไล่นะข่าวดีจีข่าวดีจี ตำรวจ5 คันตำรวจ1ลำ
มึงเกี่ยววะ
เร็วตรงนี้ตำรวจหล่นหมดแล้วตำรวจหล่นหมดแล้วขึ้นรถเร็วไป
ข่าวดีจีเพื่อนมันด้วย
ยังอยู่เยอะป่ะพี่ไปตำรวจตามพี่อยู่
ผ่านได้นะพี่เกตเดี๋ยวช่วยยิงได้
มา
เพื่อนมัน2 คันนะ
พี่กลับมาที่เดิมนะกลับมาที่เดิมมาช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
เร็วตำรวจแตกสองยางแล้วตำรวจแตกหมดหมด
เฮ้ยเอาตำรวจหน่อยดิเอาตำรวจหน่อยดิ
โดนตำรวจไล่อยู่พี่อุ้มศพอยู่
ไปนี่ไป
ไอ้รถฟรีช่วยตัดหน่อยดิรถฟรี
ตัดอยู่พี่
ฮัลโหลใครมา TikTok ได้นะชิวจัดเลยผมเงียบจัดอ่ะ
ไอเราโฟกัสอุ้มนะพี่ตอนนี้คือมันหมดแล้วนะพวกมันอ่ะมัน
เฮ้ยยางพี่แตกสองยางว่ะต้อง trade รถอ่ะต้อง trade รถอ่ะต้อง trade รถอ่ะ
อุ้มหมูเหรอพี่เกต
ไอ้รถฟรีอ่ะไม่มาตามมาช่วยพี่อ่ะ
รถญาติเขาไล่สองอ่ะรถญาติเขาไล่สองอ่ะในเมืองที่ไหน
ไล่อยู่พี่เกตผมช่วยอยู่ข้างหลังผมช่วยอยู่
บ้านเล็ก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 ไอ้นี่บ้านเล็กบ้านเล็กไม่ใช่พี่มึงหน่อย
กูล่วงแล้วกูล่วงแล้วกูล่วงแล้ว
ช่วยไม่ได้พี่มันเยอะเกินสองตัวเลย
เฮ้ยอย่างเยอะเลย
มันเยอะเกินพี่
มีใครมารับตรงบ้านเอ็มดีหน่อยดิ
โอ้ยผมอยู่ใกล้ไหนอยู่ไหน
ไม่ได้แล้วตำรวจมาติ๊ก
บ้านเอ็มดีนะพี่เกล
ตรงผับตรงผับ
ไว้กว่าจะมาไอ้เหี้ยมัน
หลังรถไฟอ่ะหลังรถไฟโอเคโอเคผม
มันไอ้นี่ไวเว้ยตำรวจมันเข้าไวมั้ยหรือว่าแล้วกูออกกันช้าวะ
ไล่นะพี่
โดนตำรวจไล่สาม
ผมจะเอ๋อนะจะเอ๋อนะมีใครช่วยได้ไหมโรงพยาบาลเรา
เรา
สองตัว3 นาทีนะ
ช่วยเคสแรกกันหน่อยดิ
เจอเพื่อนมาไล่เคสอยู่ตัวบ้าน
เพื่อนกลับมากลับมา
แต่เมื่อกี้ถ้ารถไอ้ฟิล์มมันซ่อมอ่ะพอมันซ่อมปั๊บนะ มันก็ได้เปรียบแล้วไง
ได้แล้ว
แต่ซ่อมเสร็จรถเสร็จไม่ติดก็เลยออกช้า
จีตำรวจเยอะนะเพื่อนมัน2 คัน
มีใครมาช่วยได้ป่ะผมพี่ต๊อดโดนญาติไล่อ่ะ
เดี๋ยว ฮาคีเอาไว้กลางตอนที่นี่ไง
เพื่อนมัน2 คัน
ตอนนี้ไฟใหญ่ดีกว่า
ตรงธนาคารใหญ่ล่าสุดอ่ะมันอยู่ตรงธนาคารใหญ่ แลนด์SMD นะเปลี่ยนเสื้อผ้าแลนด์SMD
ไปพี่อยู่
ส่งโลให้แล้วส่งโลให้แล้ว